โอเคครับ ก็หลังจากที่อ่าเราได้เล่นอ่าไซตามะไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวผมจะทิ้งตัวไอไปข้างบนนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ อ่าให้ทุกคนวันนี้ขึ้นมาทุกคนมารีวิว map ที่มีชื่อว่าเหงาว่ะ ซึ่งก็ชื่อแบบนี้จริงๆนะเหงาว่ะ ถ้าเป็น map แนว roleplay หรือไม่ก็ showcase นะทุกคน แต่ก็แนวผ่อนคลายนั่นเอง ซึ่งก็ อ่า ผมได้มาค้นพบเจอกับ บุคคลคนหนึ่งที่บุคคลสำคัญเลยก็เรียกได้ว่าก็คือ อ่า อ่าผมอ่านชื่อผิดก็ขอไว้คนคุณนอนยาริสนอนยาริส นอนยาริสปะ น่าเขาเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาเกมของ map เกาะสวรรค์ นั่นเองก็ไปไปติดตามเขาได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ด้านล่าง ผมขอลิงก์กลุ่มคุณนะขอลิงก์กลุ่มคุณนะโอเคนะอย่าว่ากันนะ โอเคทุกคนก็มาดูรีวิว map กันเลยดีกว่า เอาครับใน map นี้ก็เอ่อ ในส่วนของตรงนี้ตอนแรกๆที่ผมมามันก็ยังดูดีๆอยู่เลยตอนนี้ก็กลายเป็นซากปรักหักพังที่ล้มไปอย่าง <laughs> ไหลไหลซึ่งอ่า เศษซากอะไรมันก็จะเหลือเศษซากอยู่นิดหน่อยก็คือล้มไปแล้วเอง อันนี้ก็เป็นศาลาพักใจนั่นเอง อันนี้ก็เขตน้ำตื้นมากๆ น้ำตื้นมากๆเหรอ อ้าวตื้นมากๆทำไมผมผมถึงว่ายได้เนี่ย มี Easter egg อะไรหรือเปล่า ไม่น่าจะมีทุกคนโอเค ไปดูเข้าสู่ลู่ทางเราเลยดีกว่า เอาครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น บ้านโฮมสเตย์เปล่า เป็นโฮมสเตย์ผมคิดว่าจะเป็นโฮมสเตย์ทุกคน อันนี้ก็ ยังไงเอ่ย เป็นร้านสองชั้น เป็นโฮมสเตย์สองชั้นมั้ง อ่าแต่ในส่วนของคนสร้างเมื่อเช้านี้ผมลองเข้ามาดูแล้ว แต่ก็เจอเป็นหนึ่งคนนะทุกคน โอเคทุกคนในส่วนของตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆกับร้านค้าเอง นี่ในส่วนของกระดาษปริ้นอ่ากระดาษปริ้นอะไรต่างๆมากมาย เห็น boombox ว้า boombox มันมาก ถ้าใครซื้อมาก็อย่าลืมมาเปิด boombox อัดหูเพื่อนนั่นเอง เพราะว่าเน็ตนี้เขายังไม่ออกกฎมาว่าห้ามเปิด boombox อันนี้ล้อเล่นนะ โอเคทุกคน ถ้าจอตรงนี้ก็เป็นอัปเดตของเขาเมื่อประมาณเมื่อวานนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่า มิถุนายน ก็ อ่า เป็นอัปเดตของ ยังไงจะเรียกว่ายังไงดี เป็นอัปเดตตลาดเป็นเขาเรียกว่าว่าตลาดแต่ยังไม่มีของลงมาขายทุกคน ก็มีตลาดมากมายตรงนี้ปึนปึนปึน คือทุกคนหลังจากที่ผมเข้ามาพร้อมกับ อ่าคน อ่านะคนไหนอะไรนั่นแหละ เข้ามาจากกลุ่ม Roblox Thailand ก็ ก็มาจาก Facebook กันเอง ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนั้นก็บอกกันได้ทุกคน แต่วันนี้ก็ ยังไงอะน่าจะเป็นกลุ่มคนสร้างมันหนึ่งในคนสร้างของพวกเราก็อ่าเชิญชวนผมไปแล้ว โอเคทุกคน น่าจะมีเพียงเท่านี้ เอ๊ะ ตลาดอะไร ตลาดใหม่ น่าจะเป็น อ่า ป้ายโฆษณาอันใหญ่ๆ ตลาดใหม่เอง โอเคครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ก็ มาดูของที่เขาต้องซื้อกันดีกว่าคล้ายกับน้ำสตรอเบอรี่ไหม หรือไวน์ อันนี้เป็นน้ำเขียว ขอแล้วกันสักแก้วหนึ่งไป นี่เป็น lightsaber ผมขอเป็น ยังไงอะ ในอ่าในผมขอเป็น อ่า มันชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ผมดูนะไอ้ Star Wars แต่ผมจำชื่อคนนี้ไม่ได้ ชื่อนะ อ่ามันชื่ออะไรนะที่ผมจะขึ้นรูปภาพให้ทุกคนดูแล้วกันนะแต่ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะผมจะขึ้นรูปภาพให้ทุกคนดู มันชื่ออะไรนะ อีจำไม่ได้อ่ะ ต้องขอ search ขอ search เป็นอย่างนั้นทุกคน โอเคทุกคนหลังจากที่ไป search มาว่ามันชื่ออะไรนะคนแต่โอเคจำไปแล้วมันชื่อว่าไคโรเรนนะทุกคน อ่าคุยกันเลย เขามีชื่อว่าไคโรเรนเองเฮ้ยนะ ว่าเขามี Game Pass วี ไอ พี ด้วยเหรอเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะ Game Pass วี ไอ พี เอ้า มีซะด้วย Game Pass วี ไอ พี โอเคทุกคนก็ อ่า ขอถ่ายรูปสักแชะเลยครับพี่ แชะหนึ่งโอเคปะ ทุกคนขอสักแชะหนึ่งกันนะโอเคครับขอบคุณมากเลยฮะ งั้นขอบคุณที่ได้ร่วมถ่ายรูปกับคุณดีมากดีมาก โอเคครับก็สำหรับ คลิป อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็มาลงประมาณสองคลิปนะครับวันนี้ เนื่องจากว่า เออโอเคทุกคนก็ ถ้าใครอ่ะมาเจอคนนี้ก็ก็มีอารมณ์ขันดีทุกคนผมก็ชอบนะ อย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ว่าผมเป็นอะไรทุกคนก็ชอบอ่าสไตล์การพูดของเขาเองโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ลงมาทั้งหมดสองคลิปเนื่องจากผมได้วางแผน อ่าการอัพคลิปของผมไปแต่ผมไม่บอกว่าลงลงยังไงแต่ก็คงเดากันออกว่าลงยังไง แล้วผมก็ได้ลองลองดูว่าจะลงคลิปอย่างนี้อย่างอย่างนี้ยังไงยังไงอย่างนี้แล้วก่อนผมไม่บอกหรอกว่าเป็นยังไง โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย